สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Siam Solar Cell Education วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสร้างไซต์ใหม่ใน Monitoring ให้ท่านเข้าไปในหน้า monitoring.solaredge.com เมื่อท่านล็อกอินใน Monitoring ด้วย Installer Account ให้คลิกที่ปุ่ม Create New Site จากนั้นกรอกข้อมูลของไซต์ เริ่มต้นด้วยชื่อสถานที่ติดตั้ง โดยชื่อจะต้องไม่ซ้ำกัน Peak Power คือกำลังติดตั้งสูงสุดของแผง และเลือกวันที่ท่านทำการติดตั้งใช้งานระบบเป็นวันแรก ด้านขวามือท่านสามารถใส่รูปภาพสถานที่ติดตั้งได้ โดยขนาดไฟล์ภาพไม่เกิน 4 เมกะไบต์ Homeowner เป็นการกรอกข้อมูลติดต่อของเจ้าของ ต่อไปเป็นการเพิ่มตำแหน่งติดตั้ง ท่านสามารถกรอกเป็นละติจูดและลองติจูดได้ จากนั้นกด Enter หากตำแหน่งไม่ตรง ท่านสามารถเลื่อนโลโก้รูปแผงสีแดงได้ และกรอกข้อมูลที่อยู่ด้านล่างแผนที่ เมื่อถูกต้องสมบูรณ์แล้ว คลิก Next ขั้นตอนที่ 2 Site Equipment หัวข้อโมดูล คือการเพิ่มข้อมูลแผงที่ท่านติดตั้ง โดยท่านสามารถเลือกข้อมูลผู้ผลิตแผง และรุ่นที่ท่านใช้งานอยู่ หากไม่มีรุ่นที่ท่านใช้งานอยู่ ท่านสามารถเพิ่มข้อมูลแผงที่ท่านใช้งานเพิ่มเข้าไปได้ หัวข้อ Inverter ให้ท่านเพิ่มข้อมูล Serial Number ของ Inverter เข้าไป หากมีหลายตัว ท่านสามารถกดเครื่องหมายบวกเพิ่มได้ หรือ Find More ในกรณีที่ Inverter ที่ไซต์ของท่านผ่านการ Commissioning และออนไลน์แล้ว หากมี Gateway ท่านสามารถเพิ่มได้ตรงนี้ จากนั้นตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง แล้วคลิก Create New Site จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมา ท่านสามารถเลือก View Layout Create System Owners หรือ Return to Site List เลือกดู View Layout เพื่อดู Monitoring ของท่าน หากอินเวอร์เตอร์ท่านทำงานและเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้ว Optimizer จะอัปเดตข้อมูลขึ้นมาอัตโนมัติ ซึ่งเราต้องทำหัวข้อถัดไปคือ Physical Layout ขอบคุณที่ท่านเป็นส่วนหนึ่งของสยามโซลาร์เซลล์ สวัสดีครับ